ชายตาเหยี่ยวกับชาติกำเนิดของเขานักดาบอันดับหนึ่งของโลกจะเป็นลูกของราชานรกเรลี่จริงๆอย่างนั้นเหรอ สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง KOMNA Channel ครับคลิปวันพีชของเราในคลิปนี้ครับว่ากันว่าตาเหยี่ยวนั้นเป็นลูกของเรลี่และแช็กกี้ครับเดี๋ยวเราจะมาลองไล่เรียงกันดูนะครับว่าตาเหยี่ยวนั้นเนี่ยมีโอกาสมากน้อยสักแค่ไหนนะครับที่จะเป็นลูกของเรลี่และก็แช็กกี้จริงๆหรือเปล่านะเริ่มต้นด้วยมีการจับสังเกตถึงสไตล์การแต่งตัวครับความคล้ายกันของสองคนนี้ครับเรลี่ในวัยหนุ่มนั้นครับเสื้อที่เรลี่ใส่ครับเห็นไหมปกคอเสื้อด้านในครับมันจะคล้ายๆกับพวกลายลูกไม้นะซึ่งก็จะคล้ายๆกับชายตาเหยี่ยวด้วยเช่นกันครับที่ปกคอเสื้อด้านในของชายตาเหยี่ยวครับผมมันจะเป็นแบบกลมๆคล้ายๆลายลูกไม้นะแล้วเราลองมาดูช่วงอายุของทั้งสามคนนี้ครับว่าจะพอเป็นไปได้ไหมครับปัจจุบันนี้เนี่ยชายตาเหยี่ยวอายุสี่สิบสามปีครับเรลี่อายุเจ็ดสิบแปดปีครับส่วนแช็กกี้เนี่ยตอนนี้ก็เป็นคุณป้าแบบมากๆเลยนะอายุปาเข้าไปหกสิบสี่แล้วนะผมแต่คือยังสาวยังสวยมากครับไม่แบ่งความสาวความสวยไปให้บิ๊กมัมบ้างนะบิ๊กมัมอายุหกสิบแปดนะคือเป็นพี่แช็กกี้สี่ปีแต่บิ๊กมัมนี่คือแบบแก่งักนะผมช่างเจบิ๊กมัมเขานะครับแวะไปแซวเจบิ๊กมัมเขาเฉยๆนะครับถ้ายึดตามอายุของทั้งสามคนนี้ครับและจากทฤษฎีวันพีชที่เขาอ้างว่าสามคนนี้เนี่ยน่าจะเป็นแบบพ่อแม่ลูกกันครับนั่นแปลว่าแช็กกี้เนี่ยจะต้องคลอดชายตาเหยี่ยวต่ออายุยี่สิบเอ็ดครับส่วนคุณลุงเรลี่เนี่ยก็จะมีชายตาเหยี่ยวต่ออายุสามสิบห้าครับซึ่งก็เป็นช่วงอายุที่อาจจะชายจะหญิงครับก็สามารถที่จะมีลูกได้อยู่เนอะแต่ทีนี้ครับข้อมูลอย่างเป็นทางการเนี่ยคือแช็กกี้เนี่ยเขาล้างมือเนอะเกษียณจากการเป็นโจรสลัดมาแล้วประมาณสี่สิบปีนะนั่นแปลว่าแช็กกี้นั้นเกษียณต่ออายุยี่สิบสี่ปีครับอันนี้มันจะค่อนข้างที่จะไม่สมเหตุสมผลแล้วนะครับถ้าคนที่มีลูกต่ออายุยี่สิบเอ็ดแต่ว่ามาเกษียณเอาต่ออายุยี่สิบสี่คือมันจะแปลกไปนิดนึงครับเพราะถ้าเกิดว่าจะเกษียณจริงๆเนี่ยมันต้องเกษียณก่อนที่จะมีลูกหรือว่าเกษียณตอนที่มีลูกนะถูกไหมนะครับแต่คราวนี้ถ้าเป็นอย่างนี้จริงๆเนี่ยมันจะกลายเป็นว่ามีลูกไปแล้วสามปีแล้วค่อยมาเกษียณซึ่งมันจะไม่สมเหตุสมผลนะครับถ้าจะเกษียณจริงๆคือมันแบบต้องเกษียณเพื่อไปเลี้ยงลูกไงแต่นี่ <laughs> ลูกแม่งก็โตแล้วอายุสามขวบแล้วค่อยมาเกษียณมันก็เลยดูจะขัดแย้งกันอยู่นะตรงนี้แต่ทฤษฎีวันพีชนั้นเขาจะมีการจับสังเกตอีกจุดหนึ่งนะครับนอกจากความคล้ายเรื่องเสื้อระหว่างตาเหยี่ยวกับลิลี่นั้นทรงผมของตาเหยี่ยวกับแช็กกี้นั้นก็มีความคล้ายกันนะครับคือตรงบริเวณแก้มนะครับที่อาแช็กกี้เนี่ยมันจะมีแบบปีกๆมีจะงอยจะงอยขึ้นมาผมไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรวะ ซึ่งชายตาเหยี่ยวนะครับอ่าบริเวณด้านข้างเด้อของผู้ชายเนี่ยเขาต้องเรียกว่าจอนนะครับซึ่งจอนเนี่ยมันจะมีแบบแหลมๆขึ้นมานะคล้ายๆกับแช็กกี้นะโดยทรงผมที่คล้ายกันไอ้สองคนนี้มันจะต้องเป็นแบบแม่ลูกกันแน่ๆเลยนะครับซึ่งผมมองว่า แหมจะเอาแค่ทรงผมเหมือนกันติ่งนิดเดียวมาจับเป็นเป็นแม่ลูกกันเลยอย่างนั้นมันอาจจะไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะและอย่างหนึ่งคือผมของผู้หญิงทรงผมของแช็กกี้มันเป็นบ๊อบอะนะครับส่วนของตาเหยี่ยวเป็นผู้ชายตรงนั้นมันไม่ใช่ผมอ่ะมันเป็นจอน่ะเป็นจอที่แบบมีรูปทรงเอกลักษณ์ของมันน่ะนะครับมันคงไม่ได้เชื่อมโยงกันด้วยขนาดนั้นนะกับความเป็นแม่เป็นลูกกันนะนะแต่เหตุผลอื่นๆในทฤษฎีวันพีชก็ยังมีอยู่ครับชื่อเต็มๆของแช็กกี้เนี่ยก็คือชาคูยาคุครับในภาษาญี่ปุ่นเนี่ยจะแปลว่าดอกโบตันครับโดยเสื้อของชายตาเหยี่ยวที่เขาใส่ไปในวันที่แบบมีการประหารโรเจอร์อะลายดอกบนเสื้อของชายตาเหยี่ยวนั้นจะมีความคล้ายกับดอกโบตันครับซึ่งทฤษฎีวันพีชเนี่ยเขาพยายามจะสื่อว่าเอ้ไอ้ดอกโบตันเนี่ยมันเหมือนกับว่าเป็นสัญลักษณ์ของแม่ของเขานั่นเองเออที่ชายตาเหยี่ยวใส่เสื้อแบบนี้นะชาติกำเนิดของแช็กกี้นั้นยังไม่ได้มีการเปิดเผยกันมาอย่างชัดเจนนะครับว่าเธอเป็นใครนะครับตระกูลอะไรชนเผ่าอะไรอย่างนี้นะแต่ว่าอ่าแฟนๆวันพีชหลายๆคนเนี่ยมักจะตีความกันไปแล้วนะครับว่าแช็กกี้นะครับน่าจะเป็นคนของเผ่าคูจาครับน่าจะเป็นคนที่แบบมีสายเลือดจากเกาะอเมซอนลิลลี่นะครับเพราะเหล่าโจรสลัดผู้หญิงในการ์ตูนพีชเรื่องนี้ครับต้องบอกว่ามีน้อยเนอะมีไม่กี่คนหรอกนะครับคนที่มีชื่อเสียงดังๆก็อย่างบิ๊กมัมอย่างนี้นะครับค่าหัวสูงๆหน่อยก็สมูทตี้นะแต่สมูทตี้อันนี้เข้าใจได้นะเพราะว่าเป็นลูกบิ๊กมัมนะครับเลือดเชื้อสายความแข็งแกร่งนี่คือได้มาเต็มๆครับอีกคนนึงก็จะเป็นโบอาแฮนค็อกครับรวมถึงเหล่าน้องๆของเธอนะที่แน่ๆเลยเนี่ยครับการันตีด้วยความเก่งความแข็งแกร่งครับผู้หญิงจากเผ่าคูจาเนี่ยครับทุกคนนั้นจะเป็นนักรบโดยชาติกำเนิดอยู่แล้วครับจะเก่งมากเก่งน้อยทุกคนนั้นเก่งแข็งแกร่งแน่นอนครับเป็นนักรบกันในสายเลือดทุกคนครับโดยทฤษฎีวันพีชนั้นเขาอ้างว่าแช็กกี้นะครับอาจจะเป็นลูกของกลอริโอซาครับซึ่งกลอริโอซาเนี่ยก็เป็นอดีตเนะอดีตจักรพรรดิดีแห่งอเมซอนลิลลี่ครับที่ครั้งหนึ่งนะครับกลอริโอซาเนี่ยเขาก็เคยป่วยเป็นโรคพิษรักนะครับซึ่งเหล่าจักรพรรดิรุ่นก่อนๆเนี่ยต่างก็ป่วยตายด้วยโรคนี้ครับคือพอแบบตกหลุมรักใครพอมีความรักแล้วถ้าไม่สมหวังในความรักครับก็จะตายไปทั้งอย่างนั้นเลยครับเป็นโรคที่แบบอันตรายมากนะรักษาไม่หายด้วยต้องแบบสมหวังในความรักต้องแบบมีความรักเท่านั้นนะโดยกอริโอซาเคยป่วยเป็นโรคนี้ครับแล้วก็หนีออกจากประเทศไปครับทำให้มีการเชื่อมโยงว่าในตอนที่กอริโอซาหนีออกจากประเทศไปนะครับเขาก็ไปเจอผู้ชายนะครับได้มีความรักกันกระหนุงกระหนิงกันจนเกิดเป็นลูกขึ้นมาครับแล้วลูกของกอริโอซาเนี่ยก็คือแช็กกี้นั่นเองครับซึ่งแช็กกี้เนี่ยเป็นลูกที่เกิดนอกเกาะอเมซอนลิลลี่นะแต่ว่าจะมีสายเลือดของเหล่าคนเผ่าคูจาอยู่นะทำให้แช็กกี้เองเนี่ยก็คงจะเก่งแล้วก็แข็งแกร่งมากๆระดับหนึ่งนะมีสายเลือดของนักรบอยู่นะทฤษฎีวันพีชได้อ้างต่อไปครับว่าด้วยความที่แช็กกี้นั้นมีสายเลือดของชาวอเมซอนลิลลี่อยู่นะครับในตอนที่โบอาแฮนค็อก หลุดรอดจากการเป็นทาสได้ครับในการปลดปล่อยทาสของฟิชเชอร์ไทเกอร์นะครับแล้วโบอาแฮนค็อกเนี่ยก็ถูกเรลี่นะครับช่วยเหลือไว้อีกทีที่เกาะชาบอนดี้ครับแล้วเรลี่ก็ได้ทำการช่วยเหลือโบอาแฮนค็อกครับไปส่งที่เกาะอเมซอนลิลลี่ครับสาเหตุที่เรลี่ยอมช่วยเหลือโบอาแฮนค็อกเนี่ยนั่นเป็นเพราะว่าเรลี่ที่อยู่กับแช็กกี้นะครับและแช็กกี้ก็แบบเป็นคนของเผ่ากูจาไงครับก็เลยอยากจะช่วยเหลือคนที่เป็นชนเผ่าเดียวกันคนที่แบบมีบ้านเกิดเมืองนอนคล้ายๆกับเป็นญาติกันอะไรอย่างนั้นนะและการที่แชงกับพี่ฮอคต้องมาคอยต่อสู้แล้วก็ตัดสินกันนะว่าใครมันจะเก่งกว่ากันใครมันจะเหนือกว่ากันเนี่ยก็อาจจะมาจากสาเหตุที่แชงนะครับครั้งหนึ่งเนี่ยเคยได้รับการฝึกสอนจากเรลี่นะครับแล้วก็เป็นเด็กฝึกหัดบนเรือของราชาโจรสลัดนะครับตาเหยี่ยวเองที่มีดีกรีก็ไม่ได้น้อยหน้ากว่าใครอยู่แล้วนะครับในตามทฤษฎีเนี่ยเขาก็อ้างว่าตาเหยี่ยวเนี่ยเป็นลูกของเรลี่เนอะนะครับมันก็ต่างคนต่างข่มกันไม่ลงเนี่ยพอสองคนนี้มารู้จักกันครับต่างคนต่างรู้จักปูมหลังซึ่งกันและกันนะครับก็เลยได้มีการต่อสู้แล้วก็พยายามตัดสินกันนะครับว่าฝีมือของใครเนี่ยจะเจ๋งกว่ากันนะอีกคนนึงเป็นลูกศิษย์ของเรลี่เป็นลูกศิษย์ของโรเจอร์ครับส่วนคนหนึ่งเป็นลูกแท้ๆของเรลี่ครับมันต้องมีการมาเผชิญหน้าตัดสินฝีมือกันสักหน่อยนะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งครับในตอนที่เรลี่เคยปะทะกับคิซารุครับตอนนั้นเนี่ยคิซารุก็บอกไว้นะครับว่าถ้าจะจับเรลี่จริงๆเนี่ยครับทางกองทัพเรือเองก็จำเป็นจะต้องเตรียมใจไว้เหมือนกันนะครับอารมณ์เหมือนกับว่ากองทัพเรือเนี่ยถ้าเกิดว่าจะต่อสู้หรือจับเรลี่จริงนะครับตาเหยี่ยวที่เป็นลูกของเรลี่นั้นอาจจะเข้าข้างเรลี่แล้วก็ทำให้กองทัพเรือรัฐบาลโลกนะครับสูญเสียอีกหนึ่งขุมกำลังที่แข็งแกร่งไปนะครับเพราะในตอนนั้นกองทัพเรือกำลังจะปะทะครั้งใหญ่กับหนวดขาวไงนะครับถ้าต้องมาสูญเสียกองกำลังแล้วก็มาโดนตัดกำลังด้วยการปะทะกับเรลี่ปะทะกับตาเหยี่ยวอะไรอย่างนี้นะมันก็เป็นเรื่องที่ไม่ดีอะไรต่อกองทัพเรืออยู่แล้วนะทั้งหมดนี้เนี่ยก็จะเป็นข้อมูลต่างๆนะที่ทฤษฎีวันพีชเนี่ยเขาหยิบยกขึ้นมานะครับซึ่งจากที่ผมเล่ามาแล้วก็ผมหาข้อมูลมานะครับจะสังเกตได้ครับว่าถ้าเป็นภาษากฎหมายเรียกว่าไงสำนวนไม่แน่นบ้าง หลักฐานไม่เพียงพอครับมันค่อนข้างที่จะมีช่องว่างเยอะเหมือนกันนะครับมันไม่ได้มีจุดเชื่อมโยงอะไรที่แบบมันรัดกุมหรือเป็นเหตุเป็นผลที่ชัดเจนจนน่าเชื่อถือได้สักขนาดนั้นนะครับและโดยส่วนตัวของผมนะครับผมคิดว่าความสัมพันธ์ระหว่างเรลี่กับแช็กกี้ครับผมคิดว่าสองคนนี้เขามาเจอกันแล้วก็แบบมามีความสัมพันธ์เป็นแฟนอะไรกันจริงๆจังๆเนี่ยในตอนที่กลุ่มโรเจอร์นั้นประกาศแยกตัวแล้วซะมากกว่านะครับซึ่งกลุ่มโรเจอร์ก็คือประกาศสลายตัวไปเมื่อประมาณ ยี่สิบห้า ปีที่แล้วนั่นเองนะครับผมถ้าเรลี่กับแช็กกี้ได้พบเจอกันหลังจากสลายกลุ่มโรเจอร์ไปแล้ว ยี่สิบห้า ปีนั้นการที่เขาจะมีลูกอายุ สี่สิบสาม เท่ากับตาเหยี่ยวนั้นเนี่ยมันก็ยิ่งแบบเป็นไปไม่ได้นะและก็เข้าจริงๆครับการที่ปัจจุบันเนี่ยเรลี่กับแช็กกี้เนี่ยเขาอยู่ด้วยกันนะครับแต่ความสัมพันธ์มันไม่ได้ผูกมัดอะไรกันมากอะนะครับถ้าพูดให้สุภาพสุภาพหน่อยเรียกว่าเป็นคู่ซ้อมกันนะมันเหมือนกับเป็นคู่ซ้อมที่มันไม่ได้แบบจริงจังในความสัมพันธ์อะไรมากสักเท่าไหร่นะเออสองคนนี้ถึงแม้ว่าจะเออกระหนุงกระหนิงกันคล้ายๆกับเป็นแฟนกันแต่สองคนนี้นั้นจะมีลูกด้วยกันจริงๆหรือเปล่ายังไม่รู้เลยนะอย่าว่าแต่ลูกเป็นตาเหยี่ยวนะครับจะมีลูกคนอื่นที่ไม่ใช่ตาเหยี่ยวหรือเปล่า ยังเป็นไปได้น้อยเลยนะ ก็จบกันไปนะครับผมกับเรื่องราวคุณพ่อคุณแม่ครับของชายตาเหยี่ยวนะครับผมซึ่งจากทฤษฎีแล้วไม่น่าจะเป็นไปได้เลยนะผมเหตุผลคือแบบเบาบางมากนะ แต่ก็ต้องบอกกันอีกเช่นเคยนะครับว่าทั้งหมดนี้ครับผมมันเป็นเหตุผลส่วนตัวของผมนะครับที่ผมวิเคราะห์มานะใครที่คิดว่าตาเหยี่ยวนั้นเดี๋ยวจะแบบมีพ่อมีแม่เป็นเรลี่นะครับหรือว่าเป็นแช็กกี้จริงๆครับก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะหรือว่าตัวละครอย่างตาเหยี่ยวนั้นปล่อยให้เป็นปริศนาไว้ดีแล้วนะครับไม่ต้องเปิดเผยเรื่องคุณพ่อคุณแม่ของตาเหยี่ยวก็ได้นะครับเออก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยอะไรกันได้นะครับหวังว่าจะได้รับชมคลิปนี้กันอย่างสนุกสนานนะครับดูคลิปนี้เสร็จแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมและเดี๋ยวพบเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรด KOMNA Channel ครับผมไปแล้วนะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ